ขณะที่ฟังจากพรรคประชาชน หัวหน้าพรรคประชาชนกำลังที่พูดถึง จากนี้เป็นต้นไป รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ มองยังไงก็ไม่เห็นทางที่จะอยู่รอดไปได้อย่างไร จะต้องลุ้นกันทุกการเสนอกฎหมาย
ค่ะ
และพรรครัฐบาล ก็จะข่มขู่หรือกดดันพรรคเพื่อไทย จนไม่สามารถที่จะบริหารอะไรให้กับเป็นให้เป็นเรื่องเป็นราว คุณณัฐพงษ์ระบุนะครับตัวชมกรณครมแพทองธารสอง สภาพการรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ และเราจะได้เห็นพรรครัฐบาลส่งข้อเรียกร้องขู่จะถอนตัวตลอดเวลา จะเห็นสถานการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆแทบทุกครั้งที่มีการโหวตกฎหมาย พรรคประชาชนจึงเรียกร้องให้ยุบสภา
เพราะถ้ารัฐบาลยังเป็นแบบนี้ไม่น่าจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้
อืม
ต้องคืนเสียงให้กับประชาชนตัดสินจึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
โดยย้ำว่าการอยู่ไปแบบนี้มองไปข้างหน้าทุกกฎหมายที่เสนอเข้าสภา
หรือทุกการลงมติที่สำคัญพรรคร่วมจะสามารถส่งคำขู่เรียกร้องต่อรองผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
เออสภาพการการตั้งรัฐบาลแบบนี้ที่เป็นเสียงปริ่มน้ำนะครับผมก็คิดว่าเราจะเห็น สถานการณ์แบบนี้ที่แต่ละพรรคร่วมเนี่ยออกมาส่งข้อเรียกร้องส่งคำขู่ต่างๆเนี่ยตลอด นะครับไม่เฉพาะแค่ในเรื่องของโผครม.ออกมาล่าสุดแล้วก็มีกระแสข่าวออกมา ขู่ต่างๆนะครับอย่างเช่นขู่ในเรื่องของการเอ่อถอนตัวพรรคออกจากพรรคร่วมบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งคงจะเห็นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆในแทบจะทุกๆที่มีการโหวตในสภาเลยด้วยซ้ำมองไปข้างหน้าเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสามารถบริหาร รัฐบาลนะครับคุมเสียงเนี่ยได้อย่างมีเสถียรภาพอย่างไร นะครับและตราบใดที่ยังเดินหน้าแบบนี้อยู่เนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถหาทางออกให้กับประเทศอะไรได้ครับ ดังนั้นเนี่ยการลาออกหรือใดๆก็ตามเนี่ยไม่ใช่ทางออกนะครับก็เลยมองว่าในเรื่องของการยุบสภาคืนเสียงให้ประชาชนตัดสินเนี่ยเป็นทางออกให้กับประเทศที่ถูกต้องที่สุดครับ
นี่ ขณะที่พรรคการเมืองลุงป้อมวันก่อนยังเพิ่งบอกไม่ใช่เหรอน้องไบร์ท
ค่ะ
ไม่เอารัฐประหารนะ
ใช่ลุงป้อมพูด
ลุงป้อมบอกใช่ไหม
ค่ะ
ถึงขนาดที่บอกว่ายังไงนะ ทหารยุคนี้คิดเป็น
อืม
ไม่รัฐประหาร ปรากฏว่าโฆษกพลังประชารัฐมาแปลก ขอบคุณประชาชนที่รวมตัวแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หวงแหนผืนแผ่นดิน เสียงของประชาชนที่เรียกร้องให้นายกลาออกสะท้อนความไม่ไว้วางใจผู้นำประเทศ และที่สำคัญ พลตำรวจโทปิยะตาวิชัยโฆษกพรรคบอกว่ายังไง
วิงวอน วิงวอนพรรคร่วมรัฐบาลและผู้นำเหล่าทัพหยุดหนุนรัฐบาลชุดนี้เพื่อเห็นแก่ประเทศชาติและประชาชน
การวิงวอนพรรครัฐบาลเนี่ยเข้าใจได้แต่การวิงวอน
ค่ะ ผู้นำเหล่าทัพให้หยุดหนุนรัฐบาลชุดนี้ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ขณะที่ก็บอกต่อไปนะครับตัวชม เพื่อเห็นแก่ประเทศชาติและประชาชนรวมถึงพรรคเพื่อไทยเอง อาจจะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ที่ห้ามบุคคลภายนอกครอบงำพรรค
อันนี้ก็ยังย้อนกลับไปเรื่องกรณีคุณทักษิณใช่ไหม
ครอบงำพรรคเพื่อไทย
สุดท้ายบอกว่ายังไง
พรรคเพื่อไทยหมดความชอบธรรมในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
จึง
ควรเปิดโอกาสให้พรรคอื่นอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยเข้ารับหน้าที่ในการบริหารประเทศ
ปัญหาก็คือ ถ้าภูมิใจไทยจะตั้งรัฐบาลเป็นแกนนำเนี่ย มันต้องมีพรรคหนึ่งพรรคใด ก็คือพรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลด้วย
ค่ะ อ่ะใช่
ถ้าสองพรรคนี้เป็นฝ่ายค้านที่เหลืออยู่ไม่พอ แปลว่าถ้าภูมิใจไทย จะเป็นรัฐบาลโดยอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แปลว่าต้องมีพรรครัฐบาลเป็นเพื่อไทยหรือประชาชน
ค่ะ
เท่านั้น
ค่ะ
พรรคประชาชนเขายืนยันว่าไม่
อืม
เหลือแต่เพื่อไทย ท่านผู้ชม แต่ก็เพิ่ง ถอนตัวหรือถูกถีบก็แล้วแต่จะเรียกอ่ะ เมื่อ คืนนี้นี่เองน้องไบรท์ พรรคภูมิใจไทยโพสต์ นำเสนอว่าประเทศไทยจะไปทางไหน อาจถ้าลาออกเป็นสัญญาณไฟเขียว พร้อมชื่อแคนดิเดตห้าคนอันดับหนึ่งคุณอนุทินพลเอกประยุทธ์ คุณพีรพันธ์
คุณชัยเกษมแล้วคุณจุรินทร์
คุณใจเกษม เนี่ยเหลืออยู่ห้าคน สีเขียวปีเลย
ค่ะ
นายกพ้นตำแหน่ง
กลไกสสกับสภายังอยู่
สรรหานายกใหม่
จากรายชื่อห้าคนนี้
อ่ะ ไฟเหลืองเป็นยังไงยุบสภา
ยุบสภาก็คือสภาผู้แทนจะสิ้นสุดสสจะพ้นจากตำแหน่งเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งใหม่
แต่
นายกคนเดิมจะยังรักษาการจนกว่าจะได้นายกใหม่ก็อาจจะนานประมาณ ห้าถึงหก เดือน
แล้วอ้างว่า
เศรษฐกิจจะแย่นักลงทุนจะชะลอตัวจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่
และ
ใช้งบแผ่นดินอีก หกพัน ล้าน
ส่วนไฟแดงเป็นยังไง
รัฐประหารค่ะก็คือยึดอำนาจสิ้นสุดกระบวนการประชาธิปไตยทั้งหมด วนลูปม็อบและประเทศหยุดชะงักหมดงบไปกับการรักษาความสงบและคำถามคือประชาชนอยู่ตรงไหน
อ่ะนี่เป็นทางออกสามทางของภูมิใจไทย ซึ่งเลือกนำเสนอเป็นไฟเขียวไฟแดงไฟเหลือง
ค่ะ
ท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวติดตามดูกันอย่างที่ว่าสมการนี้ มันจะเกิดขึ้นหมายถึงหานายกใหม่เนี่ย มันจะเป็น